คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับอ๋อ
คุณโออย่าเพิ่งวิ่งเลย
พอหลัง
ไป
กูจับคนแชร์
หาพ่อมึง
คุณอาจิบานะ
คุณโอ
โดน
เสียงอะไรวะ
ไม่กูขอจัดดีกว่ากูอยากรับมือไปเลย
เอ๊ะ
ว้ายโง่
เลย
มันมาอีกตัวหนึ่ง
ใครช่วยใครวะเอ้าไอ้เหี้ยแล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่ง
กูเลยรู้เนี่ยกูเลยรู้กูจับไปเลยแทนมึงเนี่ย
มึงยังจะเรียนอีกเหรอกูพอแล้ว
หมดเวลาเรียนแล้วเหรอเพิ่มเวลารู้แทน
Back to school ไอสัตว์ โอ้มันสโมกลงนี้เลย